กุ๊ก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 
ไก่อะลูก
กุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก
ไหนอาจารย์จ้าจริงๆอย่างที่อย่างย่าบอกดิลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้น
แต่ยิ้มก่อนยิ้มหวานหน่อยยิ้มยิ้ม
ยิ้มหวานหน่อย
ไหนยิ้มยังไงลูกยิ้มไหนยิ้มดินี่ยิ้ม
อาจารย์จริงๆให้เขาจะจริงๆให้ดูอุ้ยดูดิดูดิ
ตะจริงจริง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 
หยิกหยิกหยิก
ตะจริง
อย่า
หยิกเหรอหยิกเอาใหม่อะลูกหยิกเหรอ
อย่าไม่หยิกแล้ว
หยิกเหรอ
ไม่หยิกแล้ว
ตะจริงจริงตะจริงจริง
อาจารย์จริงๆจ้าจริงๆ
ตะจริงจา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 
มันจะมาอยู่ที่มันย้อนแสงทำไมอ่ะ อันไหนเต้นสิเต้นเต้น จ๊ะจริงจริงจ๊ะจริงจริง
ตะจริงจริงตะจริงจริงตะจริงจริงตะจริง
น่ารักว่ะเสื้อเขาเนี่ย
ไหนมาตะแคงคอมองแม่หน่อยลูกไหนหันมาหันมานี่
หันมาทางนี้
นี่หันมาตะแคงคอมองกันหน่อยแล้วไหนไหนไหนไม่ครับน้องมิกค่ะไม่ค่ะน้องมิกค่ะ ตะแคงคอมองแม่หน่อยสิลูก
มามามา
เนี่ย
เร็วเร็วเร็ว มิกกี้มามานี่มา อุ้ยใครเปิดเพลงเพราะจริงๆเลย
ตะจริงจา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 ตะจริงจริงตะจริง ตะจริงจาตะจริงจา
ของมันอยู่ในสายเลือด
ตะจริงจาตะจริงจาอะตะอะตะอะตะจริงจา
เดินมาดิเดินมาเดินมา
มาลูก
ตะจริงจาตะจริงจา
หาแม่มา
เออเอ
เอ้นางเอ็งเอ็ง้เอ็ง
อเอ ย
เออทุกคน ทุกคน ล้ม
อะไรเนี่ย
ล้ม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  ล้ม
ล้ม
ล้มลูก
ล้มมาลูก
ล้ม
ล้มล้มล้ม
ตะจริงจาตะจริงจาตะจริงจา
ไหนคนไหนมิกหล่อลูกคนไหนมิกหล่อครับ
ไหนมิกหล่ออยู่ไหนมิกอยู่ไหน
ไหนมิกหล่อ
นี่
ย่าลืมกดมาข่าว
หล่อไม่มีใครเกิน
กดแล้วก็แบบ ไปแล้ว
แต่กันเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตกมา
อะ
นะตก
มานี่มาลูกมา
ตกมาลูก
มิกกี้ กี้
มามิกตก
เฮ้ยมิก
มิกตกมา
เก่งเว้ยเก่งเว้ยอ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
แม่ไม่จับนะตกมา จับ กลัวไหมกลัวไหมเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะลูก เดี๋ยวตกนะ
อุ้ยระวังโดนเหมียวนะ เหมียวเป็นไรอ่ะ มิกถามดิเออ
เหนียว
มิกถามเหมียวเป็น
ไร
เก่งจัง อย่าทำเขานะลูกมิก
นะลูกอย่าลูกไม่ใช่บอลนะลูก
มิก
ไม่ตี แมวนะลูกไม่เตะแมวเหมียว
ไม่ใช่ลูกบอลนะ
มาหาแม่มา กลัวเหมียวไหม
เออเออ กลัว พอบอกปุ๊บก็กลัวเลยไอ้นิก ไปแหมมีไล่เขาด้วยเขาท้องอยู่
ไป
เออเออให้เขารักเปล่ารักเหมียวเปล่า รักเหมียวไหม
แกะ แกะ
ใครก็ซื้อเสื้อตัวนี้ให้มาเนี่ย
ฮอต
ซื้อให้ตอนไหนอ่ะ
มาที่แล้วนุชที่ ยืมโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ไป หามา
อ๋อ
แล้วเอาของเอาซื้อดีไว้ให้ ตรงอื่นไม่ต้องปิดเลยนะปิดเฉพาะหัว
แมว แมวแมวบอกลูก แมวเรียกเหมียวดิแมว ทำเสียงเป็นเป้า แมว ทำเบาๆลูกเบาๆมิกมิก เฮ้ยระวัง
เหนียวนะเหนียวนะ
นั่นน่ะเหมียว เดี๋ยวเหมียวไปยุ่ง
จับ กลัวไหมลูก
กลัวกลัว <laughs> มันน่าเชื่อไหมเนี่ย เฮ้ย กลัวกลัวเดี๋ยวเอาปลั๊กเสียบตูดเหมียวเลย
ดูด ไปปักไปไหนปักเสียบไปไหน